ครับคลิปนี้เราให้มาชมนะครับ เป็นงานในรถ dmax นะครับ สี่ประตูนะครับ มาฟังเสียงกันครับ
หายใจ ยังจะมีใครอีกใช่ไหมใจ คอ คงไม่แคร์กันแล้วสินอ คงอยู่เหมือนตอที่มีลมหายใจ ไม่ได้ร้องไห้ไม่มีน้ำตา ไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บรู้ไหม เมื่อความเป็นเรามีเงาคนอื่น ได้แต่ฝึกกลืนก้อนความเสียใจ ไม่มีน้ำตา ต่อหน้าใคร เพราะรู้ว่าความหมายไม่มี อยากถอนตัวจากความรักนี้ หัวใจ ก็กลัวน้ำตา
คิวหนาแน่นนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ริมถนนจอดกันแน่นมากเลยครับ อันนี้มีลำโพงกระจังหน้ารถด้วยนะครับ อันนี้คือคิวที่มาขอจองคิวนะครับ แล้วก็ คิวพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
พบความคิดถึงไปด้วยหรือเปล่า ฝากสายลมหนาว ให้ถามคนไกล หมดอายุ เสียแล้วหรือความห่วงใย ติดต่อบ่ได้ ลบกันจากใจแล้วละพอ จดจำพอสอ ที่ร่วมใจ ใจ
โอเคนะครับสำหรับคันนี้ก็เดิมๆนะก็ติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ สังเกตได้จากรอยที่เป็นรอยยุบๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรอยเก่าที่ลูกค้าทำมาแล้วนะครับ อันนี้มารื้อออกทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็ทำใหม่ อันนี้คือชุดใหม่ที่ติดตั้งไปนะครับ ชุดโปรโมชั่น สี่หมื่นสามพัน อ่า สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks sound ได้เลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ